สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่LisaWayนะฮะ ก็มีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะฮะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะฮะ ขออนุญาตขอบคุณเจ้าของคลิปไว้ด้วยนะที่นี้นะฮะ ก็ตามที่แอดขึ้นให้ดูไปตอนต้นคลิปเลยนะฮะแหมรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นต่างแดนแน่นอนนะฮะ แต่ว่าแอดไม่ขอฟันธงนะฮะว่าเป็นประเทศอะไรนะครับ แต่ว่าเท่าที่แอดเข้าไปส่องจากคนที่เขาเป็นคนโพสต์นะฮะ โดยการที่แอดเอาภาษาที่เขาโพสต์นะฮะไป translate อีกหนึ่งทีนะฮะเพื่อที่จะดูว่าเขาโพสต์เป็นภาษาอะไรนะฮะก็ออกมาเป็นอินโดนีเซียนะฮะซึ่งแอดคิดว่าต้นขั้วเนี่ยก็น่าจะมาจากอินโดนะฮะเพราะว่าดูจากทรงของคุณน้องพนักงานแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นคนอินโดนะฮะอ่ะทีนี้ฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในเขาเรียกว่าเป็นมินิมาร์ทซุปเปอร์มาร์ทนะฮะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้เนาะจะเห็นได้ว่ามีคุณน้องพนักงานคิดเงินนะฮะที่อยู่ที่เคาน์เตอร์นะฮะคอยจะคิดเงินให้กับผู้ที่มาซื้อของนะฮะซึ่งแน่นอนว่าก็มีคนถ่ายช็อตนี้เอาไว้นะฮะระหว่างที่คุณพนักงานเนี่ยเขากำลังคิดเงินติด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 อยู่อย่างนี้นะฮะเขาก็ค่อยๆซูมเข้าไปนะฮะเห็นความผิดปกติฮะดูบัตรของคุณพนักงานสิฮะ <laughs> ที่ห้อยออกมาจากกระเป๋าเสื้อนะฮะก็จะเห็นว่ามีซองใส่การ์ดนะครับแล้วก็จะมีการ์ดอยู่ในนั้นนะฮะแม่ต้องบอกว่าพอซูมเข้าไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าการ์ดนั้นคือการ์ดอะไรนะฮะแม่ อันนี้คือการ์ดเต้าลิสนั่นเองนะฮะ <laughs> ซึ่งเท่าที่แอดซูมดูนะฮะบอกเลยว่าใบนี้มาจากโอริโอแน่นอนนะฮะแอดขอขิงก่อนนะฮะก่อนจะเล่าต่อเมื่อวานฮะแอดให้แอดกิฟนะฮะแอดกิฟเขาแบบว่าบินตรงไปเซเว่นปากซอยมานะฮะถึงขั้นโทรหาพนักงานเซเว่นนะครับแล้วก็บอกว่ามีโอริโอ blackpink ไหมถ้ามีเก็บเอาไว้เลยนะฮะ แล้วก็รีบออกไปเอานะฮะตอนเวลาประมาณ5ทุ่มนะฮะซึ่งพอฉีกซองแกะออกมานะฮะบอกเลยว่าแอดกิฟเนี่ยหยิบได้การ์ดเต้าลิสนะฮะแล้วแอดโป้ยนะฮะก็ทำการแกะต่อนะฮะอีก2ซองนะฮะเป็นเต้าลิสหมดเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหรู้สึกฟินมากนะฮะแต่ว่าก็มีลายเหมือนกัน2ใบแล้วก็ไม่เหมือนกันใบหนึ่งนะฮะก็รู้สึกดีอกดีใจนะฮะอ่ะก็เท่าที่ดูแหละฮะก็คุณพนักงานท่านนี้เนี่ยก็มีการ์ดเต้าลิสเหมือนกันนะฮะห้อยเอาไว้ที่กระเป๋าเสื้อนะฮะเป็นซองใส่การ์ดนะครับแหมก็ต้องบอกว่าคุณพนักงานฮะแอบใช้สิทธิ์พนักงานดึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแอบซื้อก่อนหรือเปล่า <laughs> แบบของมาลงปุ๊บซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปถึงผู้บริโภค <laughs> แอบแซวนะฮะล้อเล่นล้อเล่นฮะก็อาจจะมีเส้นสายใครจะไปรู้ฮะของแบบนี้เนาะหลายๆคนก็อยากจะได้มาไว้ในครอบครองนะฮะซึ่ง ก็ต้องบอกว่าราคามันก็จับต้องได้ด้วยนะฮะมันไม่ได้แพงอะไรเนาะก็คือซื้อกันไหวอะอย่างแอดมินเนี่ยซื้อไหว <laughs> ซึ่งซื้อไหวแล้วก็ได้กินด้วยนึกออกป่ะแอดมินชอบไอตัวที่เป็นรสครีมธรรมดาฮะห่อสีน้ำเงิน ซึ่งมีการ์ดแถมเหมือนกันนะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยถ้าเป็นแบบว่าเป็นคอลเลคชันที่เป็น blackpink เนี่ยบนซองจะมีสกรีนว่า blackpink เนี่ยมีแถมการ์ดเหมือนกันนะฮะซื้อสีน้ำเงินก็ได้หรือจะซื้อที่เป็นไอซองสีชมพูป่ะก็ได้นะฮะมีเหมือนกันก็เลือกเอาตามชอบเลยนะฮะนี่ซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะว่าต้องซื้อเป็นห่อนะฮะที่เป็นห่อแกะออกมาปุ๊บจะเจอกับซองเล็กหลายๆซองนะฮะก็จะมีการ์ดในนั้น1ใบนะฮะอย่าไปซื้อที่เขาแกะขายแล้วนะครับถ้าเขาแกะขายเนี่ยคือเป็นห่อเล็กห่อเดียวแบบนั้นน่ะก็คือจะไม่มีการ์ดนะฮะต้องซื้อยกห่อที่มีห่อเล็กข้างในเท่านั้นนะถึงจะมีการ์ดนะครับ ซึ่งแอดก็คิดว่าคุณพนักงานท่านนี้แหละฮะเป็นบลิงแน่นอนแล้วก็เป็นลิลลี่ด้วยนะฮะเท่าที่ดูแล้ว <laughs> ก็เก็บมาฝากกับโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะหวังว่าหลายคนจะชอบคลิปแบบนี้นะดูแบบว่าบางๆเบาๆเพลินๆกันบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปฮะใครมีกี่ใบแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะเก็บสะสมครบหรือยังของแอดเนี่ยตอนนี้มีลิซ่าแล้วมีเจนนี่แล้วนะฮะแล้วก็มีพี่จีซูแล้วยังขาดโรเซ่อีก1ใบนะฮะที่ยังไม่ได้มาไว้ในครอบครองนะก็เดี๋ยวคงซื้อเพิ่มนะฮะว่าจะได้น้องแชงมาหรือเปล่านะก็อยากเก็บให้ครบทั้ง4คนนะฮะ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ